สวัสดีครับนักเรียนครับพบกันในคลิปรายวิชาเทคโนโลยีนะครับวิทยาการคำนวณชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ หน่วยการเรียนรู้นะครับก็คือหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับในคลิปนี้นะครับการใช้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ หัวข้อนะครับก็คือบริการอินเทอร์เน็ตนะครับตัวชี้วัดก็คือรวบรวมประเมินนำเสนอข้อมูลและ สารสนเทศนะครับตามวัตถุประสงค์ของโดยใช้ซอฟต์แวร์หรือบริการบนอินเทอร์เน็ตที่หลากหลายเพื่อแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันนะครับ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับอย่างปลอดภัยมีมารยาทเข้าใจสิทธิและหน้าที่ของตนเคารพสิทธิ ของผู้อื่นนะครับแจ้งผู้เกี่ยวข้องเมื่อพบข้อมูลหรือ บุคคลที่ไม่เหมาะสมนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับอธิบายเกี่ยวกับบริการอินเทอร์เน็ตนะครับสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับ ซอฟต์แวร์ที่ให้บริการบนอินเทอร์เน็ตนะครับมีความกระตือรือร้นในการปฏิบัติกิจกรรมการเรียนรู้ นะครับ เอาครับนักเรียนครับ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สี่นะครับการใช้ บริการอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ได้เรียนกัน จนครบ หมด ทุกหัวข้อแล้วนะครับไม่ตั้งแต่ บริการอินเทอร์เน็ตการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัย บริการของ Google นะครับแบบสำรวจความคิดเห็น นะครับ ก็เราก็ได้ผ่านกันมาแล้วได้เรียนกันมาแล้ว นะครับ และในคลิปนี้นะครับครูจะให้นักเรียนได้ลองทำแบบทดสอบท้ายหน่วยกันดูนะครับ ซึ่งแบบทดสอบนี้มีทั้งหมดอยู่สิบข้อนะครับจะเป็นคะแนนเก็บคะแนนช่วยให้นักเรียนนะครับสิบคะแนน นะครับ สิบคะแนนนักเรียนอ่านโจทย์ให้ดีก่อนเขียนคำตอบนะครับ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ในการทำแบบทดสอบนะครับ และวิธี การส่งแบบทดสอบก็คือนะครับ อุปกรณ์ก็คือสมุด ปากกา ปากกาหรือว่าดินสอแล้วแต่นักเรียนนะครับยางลบนะครับ วิธีการทำก็คือเขียนโจทย์ให้นักเรียนเขียนโจทย์ด้วยนะครับข้อหนึ่งโจทย์ว่าอะไรนะครับแล้วก็เขียนคำตอบที่ถูกต้องลงไป เขียนข้อเดียวนะครับ ข้อเดียวเท่านั้นนะครับเขียนโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบนะครับ และเมื่อทำเสร็จแล้วนะครับก็ถ่ายรูปส่งทางไลน์ส่วนตัวครูเหมือนเดิม นะครับก็ ทำอย่างนั้นนะครับในการทำเขียนโจทย์แล้วก็เขียนคำตอบนะครับข้อหนึ่งอะไรเขียนลายมืออ่านสวยงามนะครับ แต่ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรา ไปทำแบบ ทดสอบกันเลยนะครับ เอาครับไปเลยครับ